ชายผู้ต้องโทษประหารจากวงการนักคุณไสยนะครับจากเด็กหนุ่มธรรมดาที่บังเอิญต้องกินวัตถุดิบต้องสาปชนิดพิเศษเข้าไปจนทำให้ตัวของเขานั่นเองนะครับจะต้องมาพัวพันกับวงการไสยเวทผู้ที่ใครนะครับที่ต่างพบเขาเนี่ยก็อยากจะได้เขาเป็นน้องชายกันซะเหลือเกินและเขานั่นเองนะครับก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับหลายตัวละครรวมไปถึงเรื่องหลักอีกด้วยครับตัวตนต้นตระกูลของเขานะก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของภาชนะแห่งเทพอสูรเรียวเมนสุคุนะอย่างอิตาโดริยูจิกันครับ
いや、やっぱ修行つけてもらうなら五条先生がいい。
だがこれだけは断言で。
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex กันอีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้พูดกันไปข้างต้นแหละครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของผู้ใช้ไสยเวทที่เป็นภาชนะของราชาคำสาปสุคุนะอย่างอิตาโดริยูจิกันครับแต่ก็ต้องขอเตือนมาอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะจากมหาเวทผนึกมาร jujutsu kaisen อีกด้วยครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดน spoil นะก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนหรือใครนะอยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์นั่นเองครับผมก็ได้ติดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะไปดูของถูกลิขสิทธิ์กันเยอะๆนะรวมไปถึงมังงะนั่นเองนะครับผมก็จะติดลิงก์ไว้ให้ด้วยนะว่าหาซื้อหาอ่านกันได้ที่ไหนบ้างเอาละครับถ้าหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็กราบอภัยเมื่อนไว้ณที่นี้ด้วยถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it แม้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 จะรีบไปไหนกันล่ะครับก่อนอื่นนั้นเราจะต้องมาดูประวัติของยูจิกันก่อนนะซึ่งตัวละครนี้เองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครหลักในเนื้อเรื่องกันเลยทีเดียวเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักนะครับในมหาเวทผนึกมารนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเอกคือโกโจหรือเปล่าวะเนี่ยหลายคนเขาก็แซวกันนะครับตัวของยูจินั่นเองนะเป็นมนุษย์นะครับเพศชายเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับอายุอยู่ที่ สิบห้า ปีสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรและหนักอยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัมเลยล่ะครับน่าจะหนักมัดกล้ามของเขาอะนะเขานั้นเป็นลูกของอิตาโดริจินและอิตาโดริคาโอริครับและเป็นหลานของอิตาโดริวาสึเกะนั่นเองซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าอิตาโดริวาสึเกะนั่นเองนะครับก็คือปู่ของเขาที่เราเห็นในเนื้อเรื่องนั่นเองยูจินั้นเป็นนักเรียนชั้นม.ปลายปีที่หนึ่งนะครับโรงเรียนซึกิซาวะไดซังเขานั้นมักจะไปเยี่ยมคุณปู่ของเขานะครับที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลบ่อยๆนั่นนะครับมันจะเป็นเหตุผลที่เขานั้นเลือกเข้าชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับเพื่อที่จะได้มีเวลาว่างไปหาปู่ของเขานั่นเองครับเพราะทางโรงเรียนนั้นบังคับให้นักเรียนจะต้องมีชมรมและชมรมนี้เองนะครับก็เป็นชมรมที่ค่อนข้างจะเลิกเร็วนั่นเองถึงแม้ว่าอาจารย์จากชมรมกีฬานะครับจะมาตื้อเขาไปชมรมกีฬาอยู่บ่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าร่างกายของเขามันกำยำกันซะเหลือเกินนะนะยูจินั้นก็ปฏิเสธแหละครับเพราะเขาเนี่ยต้องการจะมีเวลาไปหาปู่มากกว่ายูจินั้นเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงและมีพลังทางกายภาพที่สูงกว่าคนทั่วไปเป็นอย่างมากจนน่าสงสัยนะนั่นก็เป็นเพราะว่าแม่ของเขานั้นคือเคนจาคุนั่นเองซึ่งผมนะก็จะต้องขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าเคนจาคุนั่นเองนะครับเป็นนักสาปแช่งในสมัยก่อนมีอายุราวๆประมาณ หนึ่งพัน ปีครับเขานั้นเป็นศัตรูของเหล่านักคุณไสยทุกคนและอาคมของเคนจาคุนั่นเองนะครับยังสามารถย้ายร่างกายได้อีกด้วยซึ่งจุดสังเกตก็คือผู้ที่ถูกเข้าสิงนั้นจะมีรอยเย็บที่หน้าผากและแม่ของยูจินั่นเองนะครับก็มีรอยเย็บที่หน้าผากเหมือนกับเกโทแหละครับซึ่งเป็นร่างของเคนจาคุ ในปัจจุบันนั่นเองครับและเคนจาคุที่อยู่ในร่างของเกโทนั่นเองนะครับก็ยังเคยบอกกับพี่ที่ชมรมของเขาว่าขอบใจที่ช่วยเป็นเพื่อนกับลูกชายของฉันอีกด้วยแหละครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับโจโซที่มีความสามารถในการรับรู้ถึงเหล่าน้องๆของเขาผ่านทางสายเลือดนั้นก็ยังได้นิมิตเห็นยูจินะครับอยู่ร่วมกับน้องๆของเขาอีกด้วยและโจโซนั้นก็ยังเป็นคันคำสาปแผนภาพมรณะที่เคนจาคุนั้นได้ทดลองเมื่อนานมาแล้วอีกด้วยครับนั่นจึงทำให้ยูจินั้นมีสายเลือดของเคนจาคุร่วมกับพวกคันคำสาปนั่นเองและนั่นก็คลายข้อสงสัยเลยครับว่าทำไมยูจิเนี่ยที่กินนิ้วของสุคุนะเข้าไปแล้วยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ไม่ถูกสุคุนะนั้นยึดร่างไปนั่นเองครับและนี่มันก็คือเรื่องราวในอดีตของยูจินะครับที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับซึ่งประวัติของยูจิเนี่ยมันก็มีน้อยมากนะที่ได้มีการเปิดเผยออกมาดังนั้นเนี่ยเนื้อหาตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีมากมายอะไรนะ
ナナミンもいる。なあなあ。
ต่อมานั้นเรามาดูบทบาทของยูจิในอนิเมะกันบ้างครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะว่าตัวของยูจินั้นอยู่ชมรมเรื่องลี้ลับครับเพื่อที่ตัวของเขานั่นเองนะครับจะได้มีเวลาไปหาปู่ของเขาวันหนึ่งเนี่ยเขานั่นเองนะครับก็ได้ไปเยี่ยมปู่ของเขาตามปกตินี่แหละปู่นั้นได้บอกกับยูจิว่าเขานั้นแข็งแกร่งนะครับจงช่วยเหลือคนและจงตายโดยมีผู้คนล้อมรอบครับหลังจากปู่พูดจบนะครับตัวของปู่นะก็ได้เสียชีวิตลงและนั่นเองนะครับมันก็เป็นคำพูดสุดท้ายของปู่ยูจิที่ฝังใจอยู่ตลอดครับและในวันนั้นนั่นเองนะครับที่ตัวของยูจิได้เก็บวัตถุชนิดหนึ่งไปและสิ่งที่ว่านั่นก็คือนิ้วของสุคุนะนั่นเองครับซึ่งเป็นวัตถุต้องสาประดับพิเศษนะที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวในเวลาเดียวกันนั่นเองแหละครับฟูชิงุโระเมงุมิก็ได้รับภารกิจให้มาตามเก็บนิ้วของสุคุนะตัวของเขานะครับก็ได้เจอเข้ากับยูจิและได้ถามว่านิ้วของสุคุนะอยู่ที่ไหนตัวของยูจินะครับจึงได้ทำการตอบไปว่าอยู่ที่พวกรุ่นพี่ในชมรมแหละครับและในคืนนั้นนั่นเองพวกพี่ๆในชมรมก็ได้ไปท้าความกล้าที่โรงเรียนนะครับโดยการแกะผนึกนิ้วของสุคุนะออกซึ่งนั่นเองนะครับมันก็ได้ทำการดึงดูดคำสาปต่างๆให้เข้ามาครับยูจิและฟูชิงุโระนั้นได้ตามไปที่โรงเรียนและได้ช่วยเหลือพวกพี่ๆในชมรมแต่ว่าก็ดันมีคำสาปอีกตัวหนึ่งนะครับเข้ามาจู่โจมฟูชิงุโระเพื่อที่จะได้ชิงนิ้วของสุคุนะไปครับยูจินั้นได้เข้ามาช่วยฟูชิงุโระที่พลาดท้ายกับคำสาปนั้นแต่ตัวของเขานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแหละครับเนื่องจากคำสาปจะปัดเป่าได้โดยคำสาปเท่านั้นนะในสถานการณ์ที่คับขันเป็นอย่างมากนี่เองยูจิก็ไม่รู้นะครับว่าจะต้องจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ายังไงดีก็คนมันไม่เคยเจอเนาะเขาเนี่ยจึงได้ทำการกินนิ้วของสุคุนะเข้าไปส่งผลทำให้ตัวของเขานั้นสามารถกำจัดคำสาปนั้นได้ทันทีครับและแล้วสุคุนะวิญญาณคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นก็กลับได้มีร่างเนื้ออีกครั้งหนึ่งและได้ทำการควบคุมร่างของยูจิครับแต่ว่าตัวของยูจินั่นเองนะครับก็ดันสามารถยึดร่างของตัวเองคืนมาได้ในตอนนั้นนั่นเองครับโกโจอาจารย์ประจำโรงเรียนสายเวทเนี่ยก็ได้ตามฟูจิงุโระมานะครับและบอกให้ยูจินั้นเปลี่ยนตัวกับสุคุนะเป็นระยะเวลาสิบวินาทีซึ่งโกโจนั่นเองนะครับก็ได้ทำการต่อสู้กับยูจิที่ได้กลายเป็นสุคุนะได้อย่างสบายและง่ายดายเป็นอย่างมากครับรวมไปถึงพาตัวยูจินั้นกลับไปที่โรงเรียนสายเวทอีกด้วยทางเบื้องบนของวงการผู้ใช้คุณไสยนะครับมีมติให้ประหารยูจิที่ตอนนี้นั้นได้กลายเป็นภาชนะของสุคุนะไปแล้วเพราะว่าพวกเขาเห็นว่าตัวของยูจินั้นมีความอันตรายเป็นอย่างมากนั่นเองแต่ว่าตัวของโกโจนะครับก็ได้แย้งขึ้นมาเกี่ยวกับโทษประหารนี้และขอให้หยุดการประหารยูจิไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ตัวของยูจิกินนิ้วของสุคุนะให้ครบ ยี่สิบ นิ้วก่อนแล้วค่อยประหารหลังจากนั้นก็ยังไม่สายครับทีนี้เนี่ยยูจิก็ได้ถูกโกโจนะครับพาไปหาอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนไสยเวทเพื่อทำการให้เขานั้นเข้ามาเป็นนักเรียนของโรงเรียนไสยเวทนั่นเองยูจินั้นถูกทดสอบนะครับโดยการสัมภาษณ์และต้องต่อสู้กับจูไกไปด้วยโดยที่จูไกนั้นก็คือตุ๊กตาหุ่นเชิดนะครับที่ได้ใส่พลังไสยเวทเข้าไปเพื่อให้มีชีวิตอยู่นั่นเองครับและท้ายที่สุดยูจินั้นก็ได้เข้ามาเป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งของโรงเรียนไสยเวทโตเกียวที่มีโกโจเป็นอาจารย์ประจำชั้นครับในเวลาต่อมานั่นเองนะตัวของโกโจก็ได้พายูจิและฟุชิงุโร่นั้นไปหานักเรียนปีหนึ่งคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวของโนบาระนั่นเองซึ่งเป็นนักเรียนใหม่เหมือนกับยูจินี่แหละทีนี้เนี่ยโกโจก็ได้พานักเรียนทั้งสามคนเนี่ยไปที่รบปงงินะครับเพื่อให้ยูจิและโนบาระซึ่งเป็นนักเรียนใหม่ทั้งคู่เนี่ยทดสอบปัดเป่าคำสาปครับในตอนแรกนั้นยูจิยังใช้พลังไสยเวทไม่ได้นะตัวของเขาเนี่ยจึงได้ทำการใช้อุปกรณ์ไสยเวทในการปัดเป่าคำสาปไปก่อนแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งสองคนนะครับก็ทำผลงานได้น่าประทับใจโกโจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับจนกระทั่งเหตุการณ์ที่สถานพินิจเอชูนะพวกนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง สามคนนั้นได้รับภารกิจให้ไปปัดเป่าคำสาปที่ได้ทำร้ายนักโทษครับและในสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับยูจิก็ได้เจอเข้ากับคำสาปที่ได้กินนิ้วของสุคุนะเข้าไปเช่นกันทำให้คำสาปตนนั้นนั่นเองมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากและเขานั้นก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับคำสาปตัวนั้นด้วยความยากลำบากและบังเอิญใช้พลังไสยเวทได้เป็นครั้งแรกอีกด้วยโดยยูจินั้นนั่นเองนะครับได้ทำการต่อสู้กับคำสาปตัวนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับยูจิก็ไม่สามารถทำการต่อสู้กับคำสาปตัวนั้นได้อยู่ดีตัวของเขาจึงพลาดท่าแล้วก็สลบไปครับทำให้ตัวของสุคุนะนะครับเข้ามาครอบงำร่างของเขาอีกครั้งสุคุนะนั้นได้ทำการปัดเป่าคำสาปนั้นลงได้และในตอนนั้นนั่นเองครับตัวของสุคุนะก็รู้ว่ายูจิในตอนนี้ไม่สามารถยึดร่างคืนได้ครับเขาจึงทำการไล่ตามฟุชิงุโระไปและทำการควักหัวใจของยูจิออกมาต่อหน้าฟุชิงุโระครับฟุชิงุโระนั้นพูดกับยูจิซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นสุคุนะอยู่ว่าเขานั้นเนี่ยไม่เคยคิดเสียใจเลยนะครับที่คิดช่วยชีวิตยูจิไว้ทั้งที่เป็นภาชนะของสุคุนะและแล้วยูจิก็กลับมาควบคุมร่างของเขาได้ครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูจิก็ได้ตายลงไปนะครับก็โดนควักหัวใจกันซะขนาดนั้นนะนะร่างไร้วิญญาณของยูจินั้นถูกนำมาตรวจสอบที่โรงเรียนไสยเวทซึ่งในตอนนั้นเองยูจินั้นเองก็ได้พบว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในจิตร่วมกับสุคุนะครับสุคุนะนั่นเองนะครับบอกว่ายูจิเนี่ยยังไม่ตายนะเว้ยและเขานั้นนะครับจะทำให้ยูจิกลับฟื้นคืนมาได้โดยการแลกกับการทำพันธสัญญากับเขานั่นเองมันจึงทำให้ตัวของยูจินะครับตกลงทำพันธสัญญาแล้วก็ทำให้ยูจิเนี่ยฟื้นคืนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งโกโจเนี่ยก็แอบจะตกกระจายกันเล็กน้อยนะครับว่ามันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงกันครับรวมถึงตัวของเขานะก็ได้มีบทบาทในการปกปิดเรื่องยูจิที่ตัวเขานั้นฟื้นขึ้นมาเป็นความลับแล้วก็ได้พายูจิไปฝึกเพื่อใช้พลังไสยเวทครับซึ่งไอการฝึกที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นการฝึกดูหนังนะก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันนั้นเป็นหนังประเภทการสื่ออารมณ์นั่นเองล่ะครับไปดูเองอะนะมันก็ไม่มีอะไรในกอไผ่หรอกครับพร้อมกับนั้นตัวของโกโจเนี่ยก็ให้จับตุ๊กตาจูไกไว้ด้วยครับหากอารมณ์ของเขาแปรปรวนเนี่ยก็จะถูกตุ๊กตาต่อย การฝึกนี้นั่นเองนะครับมันเป็นการฝึกควบคุมอารมณ์ต่างๆนะเพราะพลังไสยเวทนั้นจะเกิดขึ้นมาจากจิตใจด้านลบนั่นเองเวลาต่อมาในขณะที่ยูจินั้นกำลังดูหนังอยู่ดีๆครับโกโจเนี่ยก็ดันมาหายูจินะพร้อมกับการพาเขาเนี่ยไปดูการต่อสู้ของเขาและโจโกครับที่นั่นเองเนี่ยโกโจได้อธิบายเกี่ยวกับการกางอาณาเขตให้ยูจิฟังอีกด้วยถือว่าเป็นการสอนจากสถานการณ์จริงกันเลยทีเดียวพี่แกก็มึนๆกันเลยสิครับยูจิเนี่ยต่อมานั้นโกโจก็ได้พายูจิไปพบกับนานามิแหละครับเพื่อทำการให้ยูจินั้นคอยช่วยเหลือนานามิในการทำภารกิจยูจิและนานามินั้นได้ทำการไปตรวจสอบนะครับที่โรงหนังที่มีคนตายอย่างน่าแปลกประหลาดกันซะเหลือเกินนะพวกเขานั้นเองก็ได้พบกับคำสาปกลุ่มหนึ่งและได้จัดการไปครับแต่ทว่านั่นมันกลับไม่ใช่คำสาปครับแต่กลับเป็นมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงให้เหมือนกับคำสาปนั่นเองพวกเขาเนี่ยจึงได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้โดยละเอียดมากขึ้นและพบกับคนคนหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นก็คือจุนเปครับนานามินั้นให้ยูจินะคอยตามดูความเคลื่อนไหวของจุนเปว่าตัวของจุนเปนั้นสามารถใช้พลังไสยเวทได้ไหมจนมาวันหนึ่งครับแม่ของจุนเปเนี่ยโดนวิญญาณคำสาปฆ่าตายนะจุนเปก็ได้ทำการบุกไปที่โรงเรียนของเขาเพื่อที่จะแก้แค้นครับแต่ยูจินั้นก็ได้เข้าไปขัดขวางจุนเปเอาไว้ได้และในที่นั่นเองครับตัวของยูจิก็ได้พบเข้ากับมาฮิโตะอีกด้วยซึ่งเป็นคำสาปที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะนะพี่แกแผนซ่อนแผนกันซะเหลือเกินมาฮิโตะนั้นนะครับได้เปลี่ยนจุนเปให้กลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงและจุนเปนั้นก็ได้ตายลงไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับยูจินั้นเรียกได้ว่าโกรธเป็นอย่างมากนะเขาได้ทำการเข้าต่อสู้กับมาฮิโตะจากนั้นนานามิก็ได้ตามมาสมทบครับการต่อสู้เนี่ยดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาฮิโตะเนี่ยได้กางอาณาเขตกักขังนานามิไว้ครับนานามิในขณะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะทิ้งชีวิตของตัวเองไว้แล้วนะส่วนยูจินั้นก็อยู่ด้านนอกการกางอาณาเขตนะครับเขาเนี่ยพยายามจะทำลายอาณาเขตของมาฮิโตะไปได้และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จครับเขาสามารถเข้าไปในอาณาเขตและทำให้มาฮิโตะที่มีพลังสัมผัสวิญญาณนั้นสัมผัสได้ถึงสุคุนะที่อยู่ในตัวของยูจิอีกด้วยมาฮิโตะเนี่ยเรียกได้ว่าถูกสุคุนะจัดการและในที่สุดแล้วตัวของมาฮิโตะก็หนีไปได้ในภายหลังครับหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ใกล้กับงานสานสัมพันธ์พี่น้องโรงเรียนไสยเวทโตเกียวและเกียวโตแล้วนะเป็นการให้นักเรียนของทั้งสองโรงเรียนนั้นมาแข่งขันกันในทักษะด้านต่างๆครับยูจินั้นดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอกับพวกเพื่อนๆของเขานะครับและอยากไปหาเร็วๆแต่ก็กลับถูกโกโจเนี่ยหยุดไว้นะครับเพราะโกโจบอกว่ายูจินั้นฟื้นขึ้นมาจากความตายทั้งทีเนี่ยก็ต้องวางแผนเปิดตัวกันแบบเซอร์ไพรส์เบิ่มๆกันหน่อยอะนะจนกระทั่งมาถึงวันงานครับยูจิก็ได้เปิดตัวกับเพื่อนๆเขาตามแผนของโกโจอย่างอลังการเลยแหละครับแต่ทุกคนเนี่ยกลับไม่มีความตื่นเต้นใดๆเลยนะเหมือนกับจะชินกับเรื่องพวกนี้อะไรซะแล้วแถมยังทำหน้าแย่ด้วยนะครับการแข่งขันแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันปัดเป่าคำสาปครับยูจิถูกวางแผนให้เจอกับโทโดนักเรียนจากโรงเรียนไสยเวทเกียวโตครับที่มีความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพเป็นอย่างมากยูจิได้เจอกับโทโดและได้ทำการต่อสู้กันโทโดนั้นนะครับก็กลับถามสเปคผู้หญิงของยูจิแหละครับซึ่งยูจินั้นก็ดันตอบได้ตรงใจเขามากๆโทโดเนี่ยจึงได้สถาปนาและเรียกยูจิว่า brother นะ โทโดนั้นได้บอกกับยูจิว่าพลังของยูจินั้นยังไม่ดีพอครับจึงได้สอนเทคนิคในการใช้พลังให้กับยูจิในขณะนั้นเองฮานามิเข้าเกียบรวยเพื่อนนั่นเองครับวิญญาณคำสาปพิเศษก็ได้บุกเข้ามาในงานยูจิและโทโดนั่นเองครับจึงไปช่วยฟุชิงุโระที่ตอนนี้นั้นกำลังต่อสู้กับฮานามิและกำลังพลาดท่าอยู่ครับว่าเขานั้นรับอาสาที่จะเป็นคนปัดเป่าคำสาปเองยูจิและโทโดได้เข้าทำการต่อสู้กันอย่างเข้าขากันเป็นอย่างมากในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับไม่รู้ว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งจริงหรือเป็นเพราะสายสัมพันธ์ brother ก็ไม่ทราบได้กันนะครับโทโดนั้นใช้อาคมของเขาเนี่ยในการประสานการโจมตีกับยูจิอย่างยอดเยี่ยมซึ่งอาคมของโทโดนั่นเองนะครับนั่นก็คือเมื่อเขาตบมือจะเป็นการสลับเขากับสิ่งที่เขาคิดนั่นเองครับการต่อสู้นี้เองยูจิก็ได้สำเร็จวิชาโคคุเซนและโจมตีฮานามิได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวการต่อสู้นั้นดำเนินไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งโกโจนั้นได้ทำลายม่านเข้ามาและได้ทำการจัดการกับฮานามิที่กำลังหลบหนีไปได้ครับเหตุการณ์ต่อมานั้นพวกปีหนึ่งรวมไปถึงยูจิเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปตรวจสอบคำสาปที่สะพานยะโซฮาจิซึ่งที่นั่นเองครับพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกับคำสาปตัวตุ่นที่ร้ายกาจใช่ย่อยและที่นั่นเองพวกเขาก็ได้พบกับคำสาปอีกหนึ่งตัวนะยูจิและโนบาระนั้นรับหน้าที่ในการปัดเป่าคำสาปนั่นเองและฟูชิงุโร่นั้นก็ได้จัดการตรงนี้ต่อไปครับยูจิและโนบาระเนี่ยจึงได้ทำการตามคำสาปตัวนั้นไปพร้อมกับพบกับคำสาปอีกตัวอีกรอบนะซึ่งคำสาปทั้งสองตัวนี้ก็คือคันคำสาปแผนภาพมรณะนั่นเองครับเป็นคำสาปที่ใช้เลือดในการต่อสู้อีกทั้งเลือดของมันเนี่ยยังมีพิษที่ร้ายแรงอีกด้วยยูจิและโนบาระนะเข้าทำการต่อสู้กับคำสาปพวกนี้และเผลอได้โดนเลือดของคำสาปเข้าไปครับแต่ด้วยการประสานงานอันยอดเยี่ยมของทั้งคู่และการที่ตอนนี้เนี่ยยูจินั้นเริ่มใช้โคคุเซนเนี่ยคล่องขึ้นแล้วเมื่อใช้ร่วมกับอาคมการสั่นพ้องของโนบาระแล้วนะครับขอแค่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของคนที่เธอต้องการเนี่ยเธอก็จะสามารถใช้อาคมส่วนนั้นได้แล้วครับมันก็ทำให้ร่างหลักนะครับของคำสาปนั้นได้รับความเสียหายได้นั่นจึงทำให้พวกเขาสามารถจัดการคำสาปลงไปได้ก็เป็นอันจบบทบาทของยูจิในอนิเมะกันแล้วล่ะครับ
そっか。やっぱ伏黒は頭がいいからな。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูบทบาทของยูจิในมังงะกันบ้างครับในเหตุการณ์ที่ชิบุย่านั่นเองครับยูจิเมเมและอุยอุยเนี่ยได้ไปตรวจสอบสถานการณ์นะครับที่สถานีเมจิจิงกุมาเอะครับทั้งสามคนได้รับแจ้งว่ามีม่านกลางอยู่ในสถานที่นี้และมีมนุษย์ดัดแปลงนะครับอยู่ระหว่างม่านที่กลางนี้ด้วยยูจิได้เจอกับวิญญาณคำสาปตั๊กแตนที่กำลังปกป้องหมุดที่น่าจะเป็นวัตถุในการกางม่านอยู่เรียกได้ว่ายูจิเนี่ยก็ได้เข้าไปซัดแล้วก็ทำลายหมุดนั้นครับรวมไปถึงเขานะก็ได้ข้อมูลว่าโกโจนั้นเองเนี่ยถูกผนึกไว้นะตัวของเขาเนี่ยจึงได้ไปทำการสมทบกับคนอื่นๆล่ะครับรวมไปถึงตัวของยูจิและฟูชิงุโร่นั้นก็ได้ต่อสู้กับนักสาปแช่งคนหนึ่งที่มีหมุดอยู่กับตัวอีกด้วยพวกเขานั้นสามารถเอาชนะมาได้และทำลายหมุดลงไปครับเมื่อจัดการนักสาปแช่งแล้วเนี่ยยูจิก็ได้มุ่งหน้าไปยังสถานีที่โกโจถูกผนึกอยู่นะแล้วก็ได้พบเจอเข้ากับโจโซพี่ใหญ่ของคันคำสาปมรณะอีกด้วยโจโซและยูจินั้นได้ต่อสู้กันครับเพราะว่าตัวของโจโซนั้นก็มีความแค้นแหละที่ตัวของยูจิได้ทำการจัดการน้องของเขาไป การต่อสู้นั้นยืดเยื้ออยู่นานแหละครับแต่ก็เป็นฝ่ายโจโซนะที่เอาชนะไปได้ในตอนนั้นเองครับโจโซก็ได้เห็นนิมิตว่ายูจินั้นเป็นน้องเขาเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสติแตกแล้วก็เดินจากไปแบบไม่พูดไม่จาอะไรมากมายเลยล่ะครับในตอนนั้นเองยูจิก็ได้ถูกบังคับให้กลืนนิ้วของสุคุนะไปครับทำให้สุคุนะสามารถควบคุมร่างของยูจิได้ในขณะนั้นนั่นเองเป็นแผนของพวกคำสาปนะทีนี้เนี่ยเมื่อยูจิสามารถกลับมาควบคุมร่างได้แล้วตัวของเขาเนี่ยก็ได้เห็นสิ่งต่างๆที่สุคุนะทำแหละครับในตอนที่เขาถูกควบคุมอยู่ยูจิเนี่ยจึงได้คิดแต่โทษตัวเองนะว่าความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเขานั่นเองครับก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ทำการมุ่งหน้าไปยังสถานีเพื่อพบกับมาคิโตะครับและนี่ก็เป็นครั้งที่สองในการต่อสู้กันแล้วนะในครั้งนี้เนี่ยยูจินะครับเป็นฝ่ายชนะซึ่งใน part นี้นั่นเองนะครับตัวของโจโซเนี่ยก็เรียกได้ว่าเห็นว่ายูจิเป็นน้องของเขาเขาก็เลยเข้ามาร่วมกับยูจิครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ได้ไปรวมตัวกับคนอื่นๆครับรวมไปถึงยูกินักคุณไสยระดับพิเศษอีกคนหนึ่งด้วยเพื่อวางแผนรับมือกับคาโมโนริโทชิที่ในปัจจุบันนั้นกำลังสิงร่างของเกโทอยู่นั่นเองก่อนที่จะได้เริ่มศึกจลดลล้างบางนะครับที่ไอ้นักคุณไสยสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้มาต่อสู้กันแหละครับคล้ายๆกับสงครามนักคุณไสยนะโดยว่าเขานั้นได้วางแผนและไปปรึกษาท่านเทนเกนนะครับผู้ที่คอยคุ้มครองและค้ำจุนวงการไสยเวทอยู่ครับซึ่งแน่นอนแหละครับเมื่อพวกเขาเนี่ยได้บทสรุปในการวางแผนกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขานั้นก็ต่างกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางนะครับเพื่อทำตามแผนนั่นเองยูจิเนี่ยได้เจอกับฮิคุรุมะและได้ขอร้องให้ฮิคุรุมะนะครับได้เพิ่มคะแนนนะเพราะว่าจดของจลดลล้างบางนั่นเองครับนั่นก็คือถ้ามีใครมีคะแนนหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะสามารถใช้คะแนนนั้นในการเพิ่มกฎได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับฮิคุรุมะนั่นเองนะครับได้ทำการปฏิเสธยูจิเนี่ยจึงคิดจะใช้กำลังในการแย่งชิงคะแนนมาจากฮิคุรุมะครับท้ายที่สุดแล้วนั่นเองยูจิก็ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ได้และฮิคุรุมะได้ทำการเพิ่มกฎของจลดลล้างบางตามคำขอของยูจิและเดินจากไปครับและนี่นะก็เป็นเรื่องราวของยูจิในมังงะจนถึงตอนปัจจุบันนะ
だがこれだけは断言。
มาดูความสามารถของยูจิกันบ้างครับเดิมทีนั่นเองนะครับอิตาโดริยูจินั่นเองเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาไม่มีพลังไสยเวทครับจึงไม่สามารถมองเห็นวิญญาณคำสาปและใช้พลังคุณไสยได้นั่นเองโดยพื้นฐานเขานั้นมีความสามารถทางด้านร่างกายและพละกำลังเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปเป็นอย่างมากหลังจากที่เขานั้นกินวัตถุดิบต้องสาปอย่างนิ้วของสุคุนะเข้าไปนั้นเขาก็กลายเป็นผู้ใช้คุณไสยและมีพลังไสยเวทของสุคุนะที่อยู่ในร่างของเขานั่นเองครับมันจึงทำให้เขานั้นสามารถใช้พลังไสยเวทได้นะความสามารถต่อมาก็คือเคเทเคนครับนั่นก็คือเมื่อยูจินั้นชกเป้าหมายก็จะสร้างความเสียหายทั้งหมดสองครั้งครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแรงจากหมัดโดยตรงส่วนครั้งที่สองเนี่ยก็จะเป็นพลังจากไสยเวทครับเนื่องจากพลังไสยเวทของเขานั้นยังไม่เสถียรจึงตามความเร็วของหมัดที่เขาปล่อยออกไปไม่ทันความสามารถต่อไปก็คือโคคุเซนหรือประกายทมิฬครับเป็นเทคนิคที่สร้างการบิดผันของมิติที่เกิดขึ้นตอนที่พลังไสยเวทปะทะกันในเวลาที่ห่างกับการโจมตี ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินาทีครับอานุภาพโดยเฉลี่ยนั่นเองนะครับก็คืออานุภาพปกติยกกำลัง สองจุดห้า ชั่วพริบตาที่พลังไสยเวทปะทะกันในเวลาที่ห่างกับการโจมตี ศูนย์จุด ศูนย์ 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 หนึ่ง วินาทีครับมิตินั้นจะบิดผันไสยเวทจะส่องประกายเป็นสีดำนะครับจึงเรียกว่าประกายทมิฬนั่นเองยูจินั้นสำเร็จวิชานี้ตอนต่อสู้กับฮานามิในงานเชื่อมสัมพันธ์โรงเรียนพี่น้องโตเกียวซึ่งในตอนนั้นนั่นเองนะครับเขาก็สามารถใช้ติดต่อกันได้ถึงสี่ครั้งกันเลยทีเดียวล่ะครับ
そうだな、最初はアクション。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของความสัมพันธ์ของยูจิกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันบ้างครับเริ่มกันที่คนแรกเลยนะนั่นก็คือตัวของโกโจครับโกโจนั้นเรียกได้ว่าเป็นคนที่พายูจิมาเข้าสู่วงการไสยเวทก็ว่าได้ความสัมพันธ์ของยูจิกับโกโจนั้นเป็นลูกศิษย์และอาจารย์กันโกโจนะคอยดูแลยูจิเป็นพิเศษนะเนื่องจากยูจินั้นเป็นภาชนะของสุคุนะสอนเรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับไสยเวทและเรื่องการใช้พลังต่างๆที่มักจะสอนยูจิให้ลองปฏิบัติจริงเนื่องจากยูจินั้นจะเรียนรู้ได้เร็วกว่านั่นเองครับคนต่อมาก็คือฟูชิงุโระครับฟูชิงุโระนั้นเป็นคนในวงการไสยเวทนะครับที่ยูจิเจอเป็นคนแรกและเป็นเพื่อนชั้นปีที่หนึ่งด้วยกันกับยูจิรวมไปถึงฟูชิงุโระนั้นนะครับอาจจะมีนิสัยที่ตรงกันข้ามกับยูจิอยู่บ้างนะแต่ว่าเขานั้นก็เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับจะได้เห็นจากตอนที่ยูจินั้นได้กินนิ้วของสุคุนะเป็นครั้งแรกแล้วฟูชิงุโระนั้นไม่อยากให้ยูจินั้นโดนประหารหรือในตอนที่ยูจินั้นโดนควักหัวใจนะครับพวกเขานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นห่วงกันอย่างมากนะรวมไปถึงมีความเข้าใจกันดีเรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจกันเลยทีเดียวล่ะครับคนถัดไปก็น่าจะเป็นโนบาระนี่แหละครับที่ยูจิและโนบาระนั้นเป็นเพื่อนชั้นปีที่หนึ่งด้วยกันครับความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นนะครับเป็นเหมือนจะไม่มีอะไรมากมายนะนอกจากเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันครับโดยทั้งสองคนนะครับสนิทกันมากไม่ต่างจากตัวของยูจิสนิทกับฟูชิงุโระกันเลยทีเดียวในการต่อสู้กับคันคำสาปนะครับพวกเขานะก็มีความเข้าใจในการประสานการต่อสู้กันเป็นอย่างดีจนสามารถจัดการกับคันคำสาปได้กันเลยทีเดียวแหละครับคนถัดมาครับนั่นก็คือตัวของนานามินะนานามินั้นถูกโกโจนั้นโยนยูจิมาให้เขาดูแลและพายูจินะฮะไปทำการช่วยเหลือเขาในการปัดเป่าคำสาปต่างๆครับยูจินั้นนับถือนานามิไม่ต่างจากโกโจกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเขานั้นเป็นอาจารย์คนที่สองของยูจิเลยก็ว่าได้ต่อมาก็คงจะเป็นพวกรุ่นพี่ชั้นปีที่สองนั่นแหละครับที่พวกเขานั้นเจอกับยูจิเป็นครั้งแรกในงานสานสัมพันธ์โรงเรียนครับเป็นการเปิดตัวที่ทำให้พวกชั้นปีที่สองนั้นประทับใจกันเป็นอย่างมากเลยล่ะเนื่องจากตัวของยูจินั้นเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายจึงสนิทกับคนอื่นๆได้ในเวลาไม่นานทีนี้เนี่ยก็คงจะเป็นโทโดแหละครับที่พวกเขานั้นพบกันในงานสานสัมพันธ์โรงเรียนโทโดนั้นถามสเปคผู้หญิงของยูจิแหละครับซึ่งยูจินั้นก็ได้ตอบได้ตรงใจโทโดกันเลยทีเดียวเขาจึงเรียกยูจิว่า brother กันเลยทีเดียวรวมไปถึงได้ทำการสอนเทคนิคโคคุเซนให้กับยูจิอีกด้วยครับและยังเสนอชื่อของยูจิให้เป็นผู้ใช้คุณไสยในระดับที่หนึ่งครับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนอกจากโจโซแล้วเนี่ยที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์อยู่เล็กๆน้อยๆบ้างแล้วเนี่ยเขานั้นก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับตัวละครอื่นๆมากมายนักแหละครับผมอีกคนหนึ่งที่เรานั้นจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับนั่นก็คือปู่ของเขานั่นเองครับตัวของยูจินั่นเองนะครับเป็นห่วงปู่ของเขาเป็นอย่างมากนะถึงขนาดที่ยอมนะครับในการเข้าชมรมลี้ลับเพื่อที่จะได้มีเวลานะครับไปหาปู่ของเขาที่โรงพยาบาลแม้ว่าปู่ของเขานั้นจะป่วยหนักครับท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนนี้นะครับก็ได้จากกันไปโดยที่ปู่ของเขานั่นเองนะครับก็ได้เสียชีวิตลงไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ
でさっきから片言なんだよ。こっち見ろって。
何してんのお前。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆของยูจิกันบ้างครับข้อหนึ่งครับยูจิสามารถวิ่งในระยะห้าสิบเมตรเนี่ยได้ภายในสามวินาทีกันเลยทีเดียวนะซึ่งหมายความว่าเขานั้นนะครับจะสามารถวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบจุดหนึ่งสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับเอาจริงๆเนี่ยก็เร็วยิ่งกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์อีกนะโว้ยไม่เพียงแค่นั้นครับเขานั้นยังสามารถขว้างบอลตะกั่วนะครับได้ไกลได้ถึงยี่สิบสามเมตรสิบสองเซนติเมตรกันเลยทีเดียวซึ่งไกลกว่าสถิติสูงสุดของญี่ปุ่นที่ไกลที่สุดที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรครับเรียกได้ว่าทำลายสถิติของญี่ปุ่นชนิดที่เทียบไม่ติดกันเลยล่ะครับข้อที่สองตอนมอต้นนั่นเองครับยูจินั้นมีฉายาว่าพยัคฆ์แห่งมอต้นนิชิอีกด้วยครับข้อที่สามครับยูจินั้นได้อันดับหนึ่งจากผลโหวตคะแนนตัวละครยอดนิยมจากโชเนนจัมป์นะครับเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารในครั้งแรกด้วยจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า โหวตครับ
何よ、分かってるじゃない。
オーラってやつは。
เอาล่ะครับและทั้งหมดนี้นั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวของภาชนะเทพอสูรเรียวเมนสุคุนะอย่างอิตาโดริยูจินะครับที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยครับรวมไปถึงเพื่อนๆนั้นสามารถแท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมแก้ไขข้อมูลที่ทางเราได้ตกหล่นไปเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับผมนั้นจะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ